ประโยชน์ของใบย่านาง หนึ่ง บำรุงผิวพรรณ ใบย่านางนั้นนะคะ สามารถช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าได้ เนื่องจากในใบย่านางนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ช่วยชะลอความแก่ ทำให้ริ้วรอยลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สอง ช่วยลดความร้อนใน ขับพิษจากร่างกาย เหมาะกับคนที่เป็นร้อนในบ่อยๆค่ะ สาม ช่วยปรับสมดุลร่างกาย แก้ท้องผูกได้ดี สี่ เพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกาย ใบย่านางนะคะ เขาจะมีสรรพคุณช่วยปรับสมดุลภายในร่างกาย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น และทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นมากกว่าเดิมค่ะ ห้า ลดความอ่อนเพลีย สำหรับผู้ที่มักจะมีปัญหาอ่อนล้า อ่อนเพลียเป็นประจ